ครับวันนี้ 31 สิงหา 2567 นะฮะ ดาวศุกร์เลข 6 นะฮะได้จรเข้าสู่ราศีกันย์นะฮะ สีแดงๆเนี่ยฮะเลข อาราบิกนะเลข6อาราบิก จะจรตั้งแต่วันที่ประมาณ 27 สิงหา 67 นะฮะถึง 21 กันยา 67 ดาวศุกร์ ที่อยู่ในตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยเขาเรียกว่ามาตรฐานมัน เป็นนิจนะฮะนิจ นอหนูสระอิจอจานนิจ ดาวศุกร์ที่เป็นนิจส่วนใหญ่ก็จะให้โทษนะสำหรับคนที่เป็นทางโลกโลกเนี่ย ก็คือ จะด้อยหลายอย่างนะเรื่องเงินทอง เรื่องความรักนะเรื่องความสวยงามไม่ชอบเป็นอาจจะเป็นคนสมถะนะไม่ค่อยชอบแต่งตัวหรือว่า เป็นคนที่ เงินทองก็ได้น้อยนะถ้าความเป็นนิจเนี่ย ถ้าจะได้โอกาสจะได้ก็ได้น้อยนะฮะแล้วความรักก็ไม่ดีความรักก็เป็นนิจก็คือต้อยต่ำนะฮะ ก็อาจจะต้อง ก็มีเคล็ดอยู่ว่าต้องทำหลาย ๆ ครั้งอาจจะสำเร็จนะแต่ว่าดันเหนื่อยเหน็ดเหนื่อย ยากลำบากกว่าจะได้กว่าจะเสร็จสำเร็จหรืออาจจะไม่ได้เลย เพราะว่ามันก็เป็นมาตรฐานที่ต้อยต่ำนะฮะ ต่ำต้อยต่ำด้อยราคาอะไรทำนองนี้นะฮะหรือประพฤติผิดก็ได้นะฮะ อันนี้มาดูคำอธิบายของดาวนี้ในของชาวราศีสิงห์นะ ดาวศุกร์มาจากเรือน กัมมะเรือนการงานมาอยู่เรือนการเงิน แต่ว่าเป็นนิจก็ทำให้ได้ผลประโยชน์ได้ค่าตอบแทนน้อย หรือถูกโกงนะฮะ แล้วก็ ค่าตอบแทนแบบว่าไม่ชื่นใจอ่ะไม่เป็นกอบเป็นกำเล็ก ๆ น้อยๆนะฮะ แล้วก็อีกอย่างก็เป็นมาจากดาวสัจจะดาวเพื่อนฝูงญาติมิตร เพื่อนฝูงญาติมิตรก็จะไม่ช่วยนะ ไม่ช่วยนายสัจจะยังแปลว่าการเดินทางหรือการศึกษาได้ด้วยนะก็ เจ้าชะตาท่านนี้ก็จะเสียเงินกับการเดินทางท่องเที่ยวและการศึกษานะฮะทัศนศึกษาอะไรเนี่ยเสียตังค์นะฮะ แล้วก็สถิตร่วมกับมฤตยูด้วยศูนย์นะเลขศูนย์นะ ก็ทำให้ถูกเบียนจากมฤตยูเป็น double เข้าไปนะทำให้ แต่ว่าพลิกกลับได้นะ ให้โทษเสร็จแล้วก็พลิกผันพลิกกลับมาให้คุณ แบบไม่คาดคิดก็ได้นะฮะแต่ก็น้อยกว่าจะเกิดนะฮะส่วนใหญ่ก็ พื้นตามพื้นดวงก็คือเพื่อนไม่ช่วยได้เงินน้อย ความรักไม่ดีนะฮะ เสียหลายอย่างนะเจ้าสาธนีนะ